รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยจังหวัดเชียงราย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนการรถไฟแห่งประเทศไทยเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาก ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยจังหวัดเชียงราย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงรายผมคิดว่าในฐานะคนไทย นะครับ ทราบดีนะครับว่าทางเหนือนั้น มากมายไปด้วยวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิต ทำให้ผู้คนบริเวณนี้นั้น มีความเป็นสุนทรียะสูงมาก เชียงรายแห่งนี้พิเศษตรงที่น่าจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัวและเราใช้สถานที่แห่งนี้ คือวัดล่องขุน ทำไมผมมาที่นี่ครับท่านผู้ชม ในฐานะคนไทย ผมมีความภาคภูมิใจ และรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณศิลปินท่านนี้ ซึ่งเป็นศิลปินที่สามารถสร้างอัตลักษณ์เอกลักษณ์ใหม่ทางด้านศิลปกรรม นั่นคืออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ท่านเป็นคนที่นี่เกิดที่นี่ที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ ที่เชียงรายแห่งนี้ ได้รับการเสนอให้เป็นผู้จัด งานศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ ประมาณเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นวัดร่องขุ่นแห่งนี้ศิลปะสถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่ขณะนี้สำหรับรายการเราเรียกว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยครับและวันนี้เป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกรายการวัฒนธรรมสร้างชาติเราพยายามจะนำเสนอทุกแง่ทุกมุมให้เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือวัฒนธรรมซึ่งสามารถสร้างทำให้ก่อเกิดรายได้สามารถสร้างการหลอมรวมความภาคภูมิใจความเป็นหนึ่งทำให้วัฒนธรรมแห่งนี้ กินได้และวันนี้เชียงรายเป็นหมายหมุดหนึ่งของคนทั่วโลกที่จะมาที่นี่ นอกจากสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราจะพาไปเห็นอีกมากมายทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ศิลปกรรม สถาปัตยกรรมแขนงอื่นๆไม่ว่าประติมากรรมนะครับเสื้อผ้าอาภรณ์ทุกอย่างที่นี่หลากหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ที่นี่ล้วนแต่มีวัฒนธรรม
จุดเริ่มต้นของกลุ่มผ้าปักด้วยมือบ้านสันกอง สืบสานภูมิปัญญาการปักผ้าด้วยมือของชุมชนเฮา สมัยก่อนเราจะปัก ไปเลยตามลายพื้นเมืองทำจะได้สีออกมางามทำจะได้ให้ขายได้ราคาก็เลยเริ่มทยอยเอาผ้าที่มีอยู่มาเย็บเป็นกระเป๋ากระเป๋าเล็กๆน้อยๆเป็นของที่ระลึกเนี่ยค่ะ การที่เฮามาทำงานตรงเนี้ยมันเป็นงานภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็สามารถเอามาต่อยอดได้ปะนี้จะใจความคิดว่าชุมชนเรามีอะไรอย่างอยู่เช่นมีปลูกนาปลูกข้าวเงี้ยค่ะเราก็จะเอาลวดลายในชุมชนเราอะมาปักลงบนผ้าสะท้อนชุมชนวิถีชีวิตของเราลงบนผ้า อยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ลูกๆหลานๆว่าสิ่งที่ชุมชนได้ทำมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์หรือสมัยเดิมแล้วอ่ะอยากจะให้ ชุมชนเราอ่ะยังมีภูมิปัญญาดีๆอันนี้อยู่เนี่ยค่ะ แล้วอยากจะฝากขอบคุณทุกหน่วยงานทุกคนที่มาอุดหนุนป้าว่า มันได้ผลได้บุญได้บุญได้รายได้ถึงชุมชนทุกทุกคนเลยเจ้า
ตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบไปวัดแล้วก็ไปเห็นงานศิลปกรรมแบบล้านนาเช่นตุงเช่นโคมแล้วก็ไปงานประเพณีต่างๆก็จะเห็นคนคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านตัดตุงทำโคมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็เลย มีความชอบ ที่จะเรียนรู้สิ่งพวกนี้จากภูมิปัญญาจากชาวบ้านครับคือเราก็นำองค์ความรู้ที่เราได้สั่งสมมา ในหลายปีตั้งแต่เด็กนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ นำมาถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับชุมชนให้กับพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ใช่แค่ชุมชนที่เราอาศัยอยู่ คืองานตัดกระดาษงานทำตุงทำโคมเนี่ยเป็นงานตั้งแต่เกิดจนตาย <laughs> เป็นงานตั้งแต่อวมงคลมงคลทุกอย่างจะใช้พวกนี้หมด ก็รู้สึกมีความภูมิใจที่บรรพชนได้สืบสานกันมาทำให้ชุมชนเรามี มีค่ามีคุณค่าในตัวเองว่ามีเป็นชุมชนที่มี มีภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรม มีความงามมีรสนิยมทางด้านศิลปะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วทำให้ ทำให้คนในชุมชนเนี่ยตื่นตระหนักว่าเออสินค้าทางด้านวัฒนธรรมพวกเนี้ยหรืองานวัฒนธรรมพวกเนี้ยมันมันก็ทำให้ก่อเกิดรายได้ได้แล้วทำให้ชุมชนมีชื่อเสียง
ส่วนมากเอกลักษณ์ของศิลปะทางภาคเหนือนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นฝากศิลปะในด้านนี้ไว้สืบสานกันไว้นักๆการฟ้อนล้านนาของเขาเนี่ยมันมันจะได้บอกว่าวิถีชีวิตของคนชาวล้านนาเนี่ยมันจะต้องละเอียดอ่อนอ่อนช้อยใจความอ่อนช้อยแล้วก็ มันก็มีคนสืบทอดไว้นักเจ้า
ต้องเรียนว่าเราเหนือสุดในสยาม ดินแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีพี่น้องชนเผ่า มากมาย วัฒนธรรมเหล่านี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องชนเผ่าเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีจารีตประเพณีดีงามของแต่ละชนเผ่า ที่เราพยายามจะรักษาเอาไว้นะครับ อาหารการกินก็เป็นอาหารการกินที่หลากหลายนะครับ เรามีอาหารเมืองของเรา มีอาหารชนเผ่า นะครับ มีอาหารในส่วนของพี่น้องที่ คุ้นเคยกับทางประเทศลาวนะครับ เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยอารยธรรมเนี่ยเป็นบ่อกำเนิดให้เห็นถึงความแตกต่างและความเจริญรุ่งเรืองในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะคงอัตลักษณ์ของเราไว้ได้ครับ เราเหนือสุดในสยาม ดินแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง ต้นทุนของเราเนี่ยสามารถที่จะนำมาต่อยอดสร้างความมั่นคงมั่นคงให้กับจังหวัดเชียงราย ซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่งของเราก็คือเรื่องความโดดเด่นในเรื่องศิลปะ เรามีศิลปินมากมายของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเราต้องการให้ธงเบเนเล่เนี่ยโบกไปทั่วจังหวัดเชียงราย ไม่ใช่เรื่องศิลปวัฒนธรรมอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่จะต้องขับเคลื่อน ในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามาเที่ยวครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อ รถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
อืม น้อยลงเยอะเลยนะ
กฟผ.กำหนดแผนจัดระเบียบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน
เอาเฮ้ย คาร์บอน มา
ปลูกป่าเพื่อดูดซับ
ไปไป
กักเก็บ
อู้
เปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์
โอ้ มาแล้ว
สนับสนุนลดหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน กฟผ. Control อยู่หมัดพร้อมจัดการ ซี โอ ทู
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยจังหวัดเชียงราย
ท่านผู้ชมครับ รายการวัฒนธรรมสร้างชาติไม่พลาดโอกาสแน่นอนเราทำรายการมาวันนี้เกือบสองปีท่านผู้ชมพยายามจะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าประเทศของเรานั้นมีสิ่งที่ดีมีคุณค่ามากมายเหลือเกินวันนี้ผมมาที่เชียงรายเพื่อจะมาเรียนรู้ศึกษาและมานำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าต่อท่านผู้ชมแน่นอนที่สุดครับผมคนไทยผมต้องมาหาพ่อเมืองครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับครับ
ท่านผู้ว่าครับ ผมเห็นอันดับแรกครับรอยยิ้มมีความสุขแล้วและผมทราบว่าท่านผู้ว่าภัสกรนะครับหรือท่านพ่อเมืองของชาวเชียงรายนั้นอยู่ที่นี่มาตั้งแต่รองผู้ว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถูกที่ถูกคนครับ
สิ่งที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยก็เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์เรามีในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องของประติมากรรมรูปภาพนะครับ มีสินค้าโอท็อปสินค้าที่เป็นที่รู้จักของจังหวัดเชียงราย ผมเต็มใจและยินดีเลยนะครับ ที่รายการมาจังหวัดเชียงรายรวมทั้งได้พยายามที่จะให้เห็นฉบับย่อก่อนของต้นทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงรายครับ
แน่นอนที่สุดครับที่นี่คือศาลากลางเป็นศูนย์รวม center ที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่อผู้คนที่มาเยี่ยมเยียนเป็นฉบับย่อซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญหรือที่เราเรียกกันสมัยใหม่เขาเรียกว่า Hall of Fame นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ สำหรับคนไทยแล้วสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งที่ผมกับท่านผู้ว่า ระลึกและอยู่ในจิตวิญญาณคือสถาบันสูงสุดครับอันนี้เป็นเรื่องปกติครับท่านผู้ชม อันนี้
สิ่งแรกที่เราอยากจะให้เห็นนะครับก็คือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับเมื่อคราวที่ทำเวิร์กช็อปให้จังหวัดเชียงรายนะครับได้กรุณา วาดรูปนี้ขึ้นมา เป็นสมบัติของแผ่นดิน
แล้วที่เห็นอยู่นี่แหละครับเนี่ย
เป็นอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่เนื่องจากเรามีวัฒนธรรมมันหลากหลายมากนะครับไล่ตั้งแต่เนี่ยเสื้อผ้านะครับผ้าในในลักษณะของ ล้านนาร่วมกับทางชนเผ่านะครับมีการประยุกต์ให้เข้ากับศิลปะร่วมสมัยนะครับเราโดดเด่นมากก็คือเรื่องชากาแฟเรามีเรื่องสมุนไพรเรากำลังเสนอตัวเป็น wellness hub ของประเทศ ที่จะสร้างรายได้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพแน่นอนเรามีลำไยเยอะเรามีลิ้นจี่เยอะเพราะฉะนั้นเราก็มีน้ำผึ้งที่ทำจากลำไยเดือนห้าอันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์เวียงกาหลง อัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับหนึ่งเรื่องลวดลายสีสันเรื่องการเผาอุณหภูมินะครับจนแตกต้องบอกว่าลักษณะเหมือนเป็นแตกลายงานเลย
สวยมากครับ
นะครับแต่ราคาไม่แพง นี่ก็เป็นตัวอย่างของผ้าพื้นเมืองนะครับผ้าหาดบ้ายนะครับอันนี้ของไทยลื้อเลย
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับประเทศไทยเนี่ยมีหลากหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ที่นี่และส่วนหนึ่งคือชาวเขาเพราะฉะนั้นชนชาวเขาเนี่ยเป็นการต่อเชื่อมระหว่างชาวลาวชาวจีนสิ่งที่ตามมาคือวัฒนธรรมสามารถปรากฏได้ในลักษณะของลวดลายนี้เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวและวันนี้ ภาครัฐครับได้ไปร้อยเรียงและพัฒนาต่อยอดให้ความรู้
ซึ่งจริงต้องขอบคุณรายการเป็นอย่างยิ่งเลยที่ที่ท่านพยายามจะเน้นเรื่องวัฒนธรรมสร้างชาติเราพยายามจะสร้างอัตลักษณ์เอกลักษณ์ให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้นแต่คนทั่วโลกเลยเช่นเดียวกัน
ผมบอกตรงๆท่านท่านผู้ว่าผมก็เห็นแต่รู้แต่ภาพวาดแต่พอมาเห็นของจริงแล้วภูมิใจจริงๆอย่าง ประติมากรรมแกะสลักอันนี้ท่านที่เห็นชัดเจนครับ เราเห็นถึงความอ่อนช้อยเราเห็นถึงสัดส่วนที่สวยงามในฐานะที่ผมเป็นศิลปินอันหนึ่งนะเวลาผมเห็นเนี่ยผมจะรู้เลยว่านี่น่าจะเป็นช่างคนไทยเพราะถ้าหากว่าคนจีนหรือพม่ามันจะต่างกัน สวยงามมากครับนี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติท่านผู้ชมครับทางรายการเราพยายามจะพาท่านผู้ชมไปเห็นไม่ใช่แค่พูดครับท่านเห็นและสัมผัสด้วยตา ท่านจะเห็นว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับประเทศเรามาอย่างช้านาน และสิ่งนี้มันสามารถสร้างคุณค่าและมูลค่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะอนุรักษ์เราจะขับเคลื่อนต่อนอกจากความภาคภูมิใจในตัวตนทำให้เกิดความรักความสามัคคี แต่ถึงที่สุดแล้วเท่ต้องกินได้ต้องมีรายได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องให้มีรายได้ก่อเกิดให้เขาอยู่ได้และสิ่งนี้จะทำให้ชุมชนไม่ไปไหนแล้ว ผมต้องชื่นชมจริงๆนะเพราะว่าในฐานะคนไทยต้องขอบคุณและเห็นว่า ผมมาแล้วนะครับบอกว่าดังมากที่นี่ก็คืออันนี้ผมรู้อยู่แล้วคือชาและกาแฟจะให้ผมชิมด้วยใช่ไหม
ครับก็เตรียมไว้นะครับหลังจากที่เราเดินดูพอสมควรเนี่ยก็อยากจะให้ได้
ครับ
ทานชาชั้นเยี่ยมนะครับรวมทั้งในส่วนของ รูปแบบของเราเสิร์ฟเนี่ยก็เป็นของเวียงกาหลงนะครับนี้เชิญเชิญเชิญเลยครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชมครับใครจะไม่ประทับใจบ้าง
คือพวกงานฝีมือโดยเฉพาะเป็น handmade นะครับเป็นที่ต้องตาต้องใจของพี่น้องต่างชาติมากนะครับเพราะฉะนั้นมิติของจังหวัดเชียงรายเนี่ยตอนนี้เราพยายามที่จะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาจังหวัดเราด้วยเช่นเดียวกันครับ
ใช่ นี่แหละครับคือวัฒนธรรมสร้างชาติท่านผู้ชมอีกทีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมว่าท่านผู้ชม ก็เสียดายนะท่านก็ได้เห็นแต่ผมทานแต่คงไม่ได้ลิ้มรสและกลิ่นนั้นท่านว่าอร่อยมาก
นอกจากชาแล้วเรายังมีกาแฟนะครับเป็นกาแฟที่ที่โด่งดังเราระดับ ระดับต้องบอกว่าระดับนานาประเทศเลยนะครับเพราะว่าเราเองได้ขึ้นทะเบียน จี ไอ นะครับลักษณะบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของดอยช้างนะครับปีนี้นะครับจังหวัดมีมอตโต้ในเรื่องของ กาแฟหลักร้อยแต่วิวเราหลักล้านนะครับสามารถที่จะขึ้นไปชิมบนดอยได้ทุกดอยนะครับที่เรานักเที่ยวได้ได้มาท่องเที่ยวกันครับ
นี่คือความวิเศษของผืนแผ่นดินนี้ผืนแผ่นดินไทยครับ วันนี้จากภูมิรู้ องค์ความรู้สมัยใหม่พัฒนาต่อยอดจากลักษณะภูมิประเทศจากความชำนาญของผู้คนองค์ความรู้ทฤษฎีสมัยใหม่เข้าไปเชื่อมต่อกับโลกจึงมีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นการบ่งชี้ทางด้านภูมิศาสตร์นั้นหมายความว่าถูกบันทึกไว้ในโลกใบนี้แล้วนะครับว่าที่นี่เชียงรายเป็นแหล่งที่ปลูกกาแฟชาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นี่แหละครับคือวัฒนธรรมสร้างชาติครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเป็นฉบับย่อและผมจะพาท่านไปเยี่ยมชมสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริงณสถานที่แห่งนี้คือจังหวัดเชียงรายครับ
เราเหนือสุดในสยามดินแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุง ต้นทุนของเราเนี่ยสามารถที่จะนำมาต่อยอดสร้างความมั่นคงมั่นคงให้กับจังหวัดเชียงรายซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่งของเราก็คือเรื่องความโดดเด่นในเรื่องศิลปะเรามีศิลปินมากมายของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเราต้องการให้ธงเบเนเล่เนี่ยโบกไปทั่วจังหวัดเชียงรายไม่ใช่เรื่องศิลปวัฒนธรรมอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่จะต้องขับเคลื่อนในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามาเที่ยวครับ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมให้บริการสู่ Digital Airport กับมาตรการคุมเข้มทั้ง หก สนามบิน สู่การเปิดประเทศ เปิดโอกาสขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทย เอ โอ ที พร้อมเพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวนลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ช่วงที่สามสนับสนุนโดยจังหวัดเชียงราย
ก็ถ้าพูดถึงต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับจริงๆแล้วต้องเรียนว่า ขอย้อนถึงประวัติศาสตร์ก่อนนะครับจริงๆแล้วดินแดนของเราเป็นดินแดนเก่าแก่นะครับตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านนา และการก่อสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยตั้งแต่สมัยองค์พ่อพญามังรายนะครับที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองกว่าเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดปีนะครับ ถือว่าเรามีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับมันจะทำให้ก่อให้เกิด วัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ตามมาแน่นอนครับก็ในเรื่องความแตกต่างหรืออารยธรรมที่ที่ที่หลากหลายของเราเนี่ยทำให้เรามีจุดเด่น ที่เห็นได้ชัดนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวเมื่อเข้ามาจังหวัดเชียงรายเนี่ยจะมีทัศนียภาพที่เขาได้รับชมเนี่ยในหลายมิติวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องชนเผ่าเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีจารีตประเพณีดีงามของแต่ละชนเผ่า ที่เราพยายามจะรักษาเอาไว้ต้นทุนของเราเนี่ยสามารถที่จะนำมาต่อยอดสร้างความมั่นคงมั่นคงให้กับจังหวัดเชียงราย วิสัยทัศน์ของเรานะครับก็คือเชียงรายเมืองท่องเที่ยวสร้างสรรค์ นะครับวิถีถิ่นร่วมสมัยสิ่งแวดล้อมสมดุลเกษตรกรรมมูลค่าสูงมุ่งสู่ความยั่งยืนนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราเองก็พยายามที่จะ ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่จังหวัดได้ตั้งไว้ครับ Thailand Biennale นะครับจริงๆต้องย้อนที่มานิดหนึ่งก็คือเอ่อเรื่อง Biennale เนี่ยก่อกำเนิดที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีนะครับ แล้วก็มีการแสดงผลงานของเหล่าศิลปินเดิมทีก็ระดับพื้นที่ระดับประเทศ แล้วก็เติบโตมาจนถึงระดับนานาชาติ แต่ปีนี้นะครับจริงๆจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นเจ้าภาพเพราะว่าเราเองได้เล็งเห็นว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเราจะยกระดับศิลปินของเรานะครับให้เป็นที่รู้จัก ของนานาประเทศ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีการเปิดตัวเบเนเล่ที่วัดร่องขุ่นไปแล้วนะครับตั้งแต่ ต้นกรกฎาคมนะครับโดยท่านอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยได้เป็นผู้นำธงเชิญท่านรัฐมนตรีมานะครับในส่วนจังหวัดเชียงรายเองแล้วก็ส่วนราชมีส่วนราชการมีท่านนายอำเภอทุกอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอของเรา เราต้องการให้ธงเบเนเล่เนี่ย โบกสะบัดสบายไปทั่วจังหวัดเชียงราย การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องศิลปวัฒนธรรมอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยว เป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่จะต้องขับเคลื่อนตั้งแต่ระดับฐานรากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเที่ยวเมืองจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ย ทุกคนได้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการร้านค้าที่พักนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการที่เราจะทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลักในการเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามา วันเปิดงานที่วัดร่องขุ่นของเราเนี่ยท่านอาจารย์เฉลิมชัยมอบหมายให้ศิลปินของเรานะครับประกบกับทางท่านนายอำเภอ ในการนำภาพเขียนนะครับภาพวาดรวมทั้งประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับงานเบเนเล่เนี่ยมานำเสนอในงานพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะรู้ว่าเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองของศิลปะอย่างแท้จริงการจัดงานเนี่ยมันเป็นมิติหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ นะครับที่กระทรวงวัฒนธรรมได้พยายามที่จะผลักดันสนับสนุนให้แต่ละจังหวัดเนี่ยพยายามคิดค้นมา การจัดงานเบเนเล่แน่นอนก็คือเรื่องของอัตลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เรามีศิลปินต่างๆมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องเรียนว่าต้นทุนทางวัฒนธรรมเนี่ย ที่เรามีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย เราก็นำตรงนี้มาต่อยอดร่วมกับทางการจัดงานเบเนเล่นะครับเนื่องจากเป็นการเรื่องการสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยเรื่องแฟชั่นด้วยเรื่องอาหารการกินเราก็จะมีเข้าไปเสริมทางขัวศิลปะเองก็มีการจัดงานนะครับประมาณกลางเดือนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของงานจัดกว่างชนปกติแล้วเนี่ยเราจะมีโครงการอีเวนต์ต่างๆที่เรากำหนดไว้เป็นช่วงๆอยู่นะครับในช่วงดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงของ high season ตั้งแต่ พฤศจิกาธันวามกรานะครับช่วงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาจังหวัดเชียงรายเยอะมากอยู่แล้ว เรามีโครงการต่างๆมากมายไม่ว่าเป็นเทศกาลดอกไม้นานาชาติ นะครับเทศกาลดอกไม้ของที่สวนตุงนะครับซึ่งทางท้องถิ่นได้ช่วยกันจัด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เบเนเล่มาสนับสนุนงานนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะดึงไปจนถึงช่วง low season ก็คือช่วงหน้าร้อนนะครับเราก็พยายามที่จะเสริมในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องคนเชียงรายโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะครับได้มีกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็พี่น้องก็สามารถเข้ามาเที่ยวเชียงรายได้ทุกฤดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดเชียงรายเนี่ย ลงไปขับเคลื่อนเองนะครับโดยการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นช่วงๆนะครับช่วง high season ช่วง low season นะครับ ช่วง high season ที่ผ่านมาเนี่ยมี flight บิน ประมาณ หกสิบสี่ ไฟล์บินต่อวัน รวมทั้งตอนนี้เราเปิดหมดทุกอย่างแล้วเป็นสนามบินนานาชาติ นะครับ ด่านถาวรของเราก็เปิดแล้วในส่วนของสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ ไม่เกินกลางเดือนนี้ก็กำลังพิจารณาเปิดจุดผ่อนปลนทางการค้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกลับมา เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังโควิดครับ
ในฐานะคนไทย ผมต้องชื่นชมและขอบคุณ แล้วก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านในฐานะคนไทย ท่านต้องภาคภูมิใจและท่านต้องมาดูว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนี้ ถ้าหากว่าจะบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์ก็ใช่ครับ แต่สำหรับรายการแล้วสามารถอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ผมบอกไงครับว่าดินแดนแห่งนี้ดินแดนแห่งอารยธรรมดินแดนแห่งสุนทรียะจึงทำให้ผู้คนเกิดที่นี่นับร้อยนับพันปีต่อเนื่องลงมาอยู่ใน ดี ดี เอ็น เอ ครับเราจะเห็นถึงสลาช่างที่มีฝีมือต่างๆนะครับสำหรับประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วอยู่ทางภาคเหนือและนี่คือเครื่องยืนยันและเหมาะสมที่จะจัดงาน อีเวนต์สำคัญทางด้านศิลปะร่วมสมัยคือ Thailand Biennale เชียงรายครับ